นา อัตถังโส อุตรัญจานิสังราชากุเวโรตปัสสะสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตเป
สวัสดีครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด เช่นเคยเช่นเคยครับคิดถึงคิดถึงกันครับมีดีมีสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคลมาฝากทุกท่านภาพที่เห็นนี้คือ เหรียญเหนือดวงเหรียญเหนือดวงพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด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  เหรียญที่มีความงดงามแล้วก็เป็นเหรียญนวะนะครับเนื้อนวะโลหะ แล้วก็จานด้วยนะจานด้วยปากกาสีทอง ด้านหน้าก็มีโค้ดมีเลขหมายเลขกำกับนะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นยัน รัก ยันพระรักหน้าทองโอ้โห ค้นหา ตามหาอยากมี อยากบูชาอยากมีไว้ติดตัว อันนี้เป็นความ สนใจศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาและ ประชาชนทั้งหลาย กับ เหรียญเหนือดวงพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด สวยงามมากสวยงามมาก นำมาฝากทุกท่าน กล่าวถึง พุทธคุณแล้วต้องบอกว่า เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย นิรันตราย จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดธุรกิจการงาน หรืออื่นๆ ตั้งนะโมสามจบบูชาอธิษฐาน ท่านว่าสำเร็จ มาแล้วมากมาย มีประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือ อย่างมาก ชนิดที่เรียกว่า เหรียญแทบทุกรุ่น ต่างมีผู้ ค้นหาติดตาม เก็บสะสมบูชาเป็นสิริมงคล บางรุ่นเรียกว่าหายากหายากทีเดียวครับ อ้าวลืมไปครับต้องขอขอบคุณ อาจารย์โต้งอาจารย์โต้งคนดัง อาจารย์โต้งคนดังสมุทรสาคร มอบเหรียญ นี้ มอบเหรียญ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงรุ่นเหนือดวงให้บิ๊กแอดมานะครับ อย่าลืมนะครับ มีเหรียญของท่าน ก็ ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดี มีศีล มีความกตัญญูกตเวที พ่อแม่ผู้มีพระคุณแล้ว คำอธิษฐาน ของท่าน ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน สำหรับผม คิดอยากได้อธิษฐานมา ไม่กี่วัน ได้เหรียญนี้มาบูชา เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ ตั้งจิตหยิบเหรียญนี้ขึ้นมา อธิษฐานขนลุกขนชันสู้ซ่าวูบวาบ อันนี้อธิบายเป็นทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทีเดียว อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นความเชื่อของผมเองหรือว่าส่วนบุคคลนะครับ คุยกันฟังบูชากันไป ด้วยความรู้สึกว่า เน้น เน้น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 พุทธคุณพุทธคุณ คิด จะได้เป็นสิริเป็นมงคลระลึกนึกถึง วัดวาอารามต่างๆครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อพระอาจารย์ ผู้มีผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเราท่านทั้งหลาย อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อันนี้เป็นความคิดความตั้งใจของ Big Ad ที่ทำรายการ ไม่เน้นว่า เป็นเหรียญใหม่เหรียญเก่าเหรียญดังที่ไหนก็ได้ มีโอกาสแล้วนำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน สบายๆและ คาดว่าคิดว่า อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าท่านชอบชื่นชอบหรือมีประสบการณ์ เขียนมาคุยให้ฟังก็ได้นะครับ เขียนมาคุยให้ฟังก็ได้นะครับ เพลินเพลินไปครับอาจมีประโยชน์กับท่านอื่นบ้าง อย่างไรก็ดี นะครับ วันนี้นำมาฝาก พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับแหมตื่นเต้นทีเดียวหยิบเหรียญ ของพระอาจารย์ต้อมมานี่แหมสวยงามนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุข นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ ขอบคุณขอบคุณและ สวัสดีครับ